วัดกลางตัวจริงหายากผมบอกเลยคือผมบอกว่าเรื่องวัดกลางอ่ะมีแบบไม่ถึงยุคด้วยแล้วก็มีเก๊ด้วยคือที่ผ่านมาสมเด็จวัดกลางจริงๆนะผมกล้าพูดว่าหมดไปแล้วครับสมเด็จวัดกลางแท้ๆเป็นแบบนี้อย่าเห็นแก่ของถูกนะศึกษาก่อนสะสมสมเด็จวัดกลางเนี่ยถ้าคุณได้เห็นแท้ไม่ต้องไปเถียงกับใครเขาเรียกว่าสมเด็จวัดกลางนะคนไม่มีไม่รู้หรอกจริงๆนะเอาง่ายๆหาแท้ไม่ได้อย่าไปโดนเก๊อ่าแล้วพระสมเด็จวัดกลางมีหลายยุคแต่ตอนนี้ผมบอกปัญหาให้เลยครับว่าไอ้เก๊ที่มันขายออกไปเนี่ยหรือยุคสองที่ไม่ถูกการชำระเนี่ยผมชำระแน่นอนเร็วๆนี้อ่าผมก็รอให้คนโดนเก๊ไปจนเข็ดอ่ะเวลาเราพูดจะได้ฟัง นี่อ่ะวันนี้ที่ไหนใครรู้บ้างนี่ไม่ค่อยได้เจอตัวจริงๆก็พระสมเด็จโตเหมือนกันถ้าเป็นสมเด็จวัดกลางจริงๆถึงยุคจริงๆพระสมเด็จโตจริงๆหยิบมาก็ประมาณนี้แล้วเราก็จะไปยกแล้วอ้าวแล้ววัดกลางที่เห็นกันที่ขายถูกๆเหมือนแบบนี้ไหมล่ะครับวัดกลางตัวจริงหายากผมบอกเลยแต่ว่าวัดกลางเนี่ยเป็นกลุ่ที่พระแช่น้ำแล้วแห้งแช่น้ำแล้วแห้งเนื้อก็จะมีพุนบ้างคราบอิฐแดงบ้างยิ่งดูยิ่งสวยอยู่ยังไงก็วัดระฆังก็บอกว่าพระวัดกลางเนี่ยถ้าตรงพิมพ์อ่ะเขาก็ไม่ได้ขายเป็นวัดกลางหรอกครับสาเหตุที่พระวัดกลางเนี่ยไม่ค่อยได้เอามาให้ดูคือไม่เหลือตัวจริงแล้วเหนือสิบล้านอ่าคือวัดกลางอ่ะใครที่เล่นสมเด็จอ่ะอยากได้สะสมหมดเพราะเป็นพระสมเด็จที่แต่กุที่วัดกลางของข่อยราชบุรีแต่ตัวจริงๆอ่ะมันหายากนะแต่ตัวจริงๆนั้นหายากคือผมบอกว่าเรื่องวัดกลางอ่ะมีแบบไม่ถึงยุคด้วยแล้วก็มีเก๊ด้วย
K-Check แอปเช็คพระคุณภาพอันดับหนึ่ง ตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบ ปี รู้ผลทันทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แท้ปุ๊บ รับฟรีทันทีใบเซอร์ดิจิตอลการันตีพระแท้ ใช้งานแอป เอส เค Check ตอนนี้ลูกค้าใหม่รับฟรีทันที หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่เติมเงินครั้งแรก สองร้อย บาท
แล้วถ้าเวลาตกแตกนะข้างในจะเป็นกระเบื้องเลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าพระของวัดกลางอ่ะเขาถูกอบด้วยความที่อยู่ในพระยืนอ่ะจางว่าพระที่อื่นอ่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้ตากแดดตากฝนเหมือนพระยืนวัดกลางคลองข่อยอ่าพระยืนวัดกลางคลองข่อยเนี่ยเนี่ยองค์ยืนเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นรูเวลาฝนตกน้ำเข้าอยู่ในไหนะเวลาไม่ใช่หน้าฝนโดนอบก็คือโดนอบโดนเปียกโดนอบโดนเปียกปีแล้วปีเล่าข้างในเหมือนชามกระเบื้องเลยถ้าเวลาแตกอ่ะเขาบอกว่าสมเด็จโตอ่ะสร้างพระเนี่ยเอามาบรรจุที่วัดกลางก่อนที่อื่นอ่าเขาบอกว่าพระยืนวัดกลางอ่ะสร้างเสร็จก่อนที่อื่นประวัติของวัดกลางคลองข่อยอ่ะท่านธุดงค์ออกมาทางราชบุรีก่อนแล้วท่านก็มาที่วัดกลางวัดกลางเนี่ยเป็นวัดล้างตอนนั้นเนี่ยยังไม่ล้างมาล้างตอนรอสามนี่แหละสงครามทัพพม่ายกมาไงอ่าพม่ายกทัพมาเนี่ยผ่านวัดไหนอะพระก็ไม่อยู่โยมก็ไม่อยู่ตอนนั้นก็ยกมาประชิดเมืองถึงเมืองราชบุรีอะอ่าแล้วถามว่าพม่ายกทัพมาเขายกมาทางไหนก็ริมน้ำไงนี่แหละครับวัดกลางก็เลยล้างไปหลังจากที่สมเด็จโตเนี่ยท่านมาเจอวัดกลางท่านก็มานั่งรับรู้ถึงญาณใต้ต้นโพไงท่านก็ธุดงค์ไปเรื่อยพอเวลาท่านกลับเข้ามาสู่พระนครน่ะรอสี่ให้ไปตามตัวมารอสี่ก็เลยตั้งท่านไปเป็นเจ้าวาดวัดระฆังในสมณศักดิ์พระธรรมกิติทีหลังท่านก็เลยมา บูรณะแล้วก็ส่งพระจากวัดมหาธาตุมาเป็นเจ้าอาวาสวัดกลางเจ้าอาวาสวัดกลางตอนที่สมเด็จโตท่านมาบูรณะเนี่ยไม่ใช่พระราชบุรีนะเป็นพระสงฆ์จากวัดมหาธาตุกรุงเทพวัดสำคัญสำหรับกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงอยุธยาคือราชบูรณะมหาธาตุราชประดิษฐ์คือในเมืองหลวงอ่ะถอดแบบอยุธยามาวัดหลวงที่สำคัญในอาณาจักรที่ต้องมีเหมือนกันคือวัดราชบูรณะมหาธาตุราชประดิษฐ์ซึ่งสมเด็จโตเนี่ยท่านบวชวัดมหาธาตุมันได้บวชวัดระฆังเป็นนาคหลวงอ่าแล้วภายหลังเนี่ยรอสี่ให้ท่านไปครองวัดระฆังแต่ท่านไม่ได้เอาพระวัดระฆังมาเป็นเจ้าวาดวัดกลางเอาพระวัดมหาธาตุเพราะวัดสำคัญจริงๆสำหรับกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าทุกเมืองคือวัดมหาธาตุวัดมหาธาตุมีความสำคัญมากเพิ่งมาถูกลดบทบาทด้วยปัจจัยทางการเมืองหรือปัจจัยทางการสงฆ์เมื่อยุคหลังๆนี้เองในอดีตความสำคัญอยู่ที่วัดมหาธาตุองค์นี้แทบจะสวยที่สุดตั้งแต่ผมได้มาบางคนถามว่าหนึ่งนะพี่โอ๊ตทำไมพี่โอ๊ตไม่เล่นสมเด็จวัดกลางผมไม่เล่นได้ยังไงผมซื้อสมเด็จวัดกลางอ่ะเอาง่ายๆนะตอนที่ผมรู้จักสมเด็จวัดกลางเนี่ยผมรู้จักจากเฮียคนหนึ่งเอามาให้ผมให้ผมเสร็จก็บอกว่าเนี่ยที่เห็นทุกวันนี้วัดกลางอ่ะมันไม่ใช่ถึงยุคหรอกโอ๊ตถ้าถึงยุคอ่ะจะเอามาให้ดูว่าเป็นยังไงเพราะตอนนั้นสมเด็จวัดกลางอ่ะที่ออกมาดังมากแล้วก็ที่ถึงยุคอ่ะคนที่ได้ไปอ่ะเขาก็ไม่ได้ปล่อยเขาก็ยกมาให้หมอเนี่ยดูไว้นะว่าแบบนี้คือถึงยุคหลังจากนั้นคนที่เคยได้สมเด็จวัดกลางไปอ่ะเขาก็ให้ผมไปซื้อแต่เขาไม่ให้แยกพี่เชื่อไหมถาดหนึ่งอ่ะยี่สิบองค์อีกถาดสี่สิบองค์เนี่ยผมซื้อวัดกลางต้องมีเป็นร้อยองค์อ่ะหมดเป็นล้านได้ถึงยุคเนี่ยยี่สิบองค์ได้มั้งรู้ไหมทำไมเขาถึงถามว่าพูดวัดกลางบ้างคุยวัดกลางบ้างเพราะเขาอะไปผมผมบอกแล้วเขาไปโดนเก๊เราไม่ประดิษฐ์คำเลยว่าเพราะว่าสมเด็จวัดกลางจริงๆแบบในมือผมเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อมากี่ปีอะโอ้ห้าปีได้มั้งเพราะสมเด็จวัดกลางคลองข่อยถึงยุคเนี่ยอ่ะผมจะให้ดูนะอืมเนื้อตุบตับเนื้อเดียวกับบางขุนพรหมไหมเนี่ยอย่างเงี้ยซึ่งแบบเนี้ยเราไม่เจอหรอกเราจะไปเจอแต่อะไรขาวๆแล้วอีกในยะหนึ่งคือว่าถ้าผมไม่มีวัดกลางแท้ๆผมพูดถึงวัดกลางอ่ะมันก็จะเปิดโอกาสให้วัดกลางดังมากแล้วคนเก๊ก็จะเอาเก๊มาขายเพราะอะไรเพราะคนอยากหาแท้เขาไม่ผมไม่ได้แบ่งให้ไปเขาก็จะไปโดนเก๊ไงคือที่ผ่านมาสมเด็จวัดกลางจริงๆอ่ะผมกล้าพูดว่าหมดไปแล้วครับสมเด็จวัดกลางแท้ๆเป็นแบบนี้อย่าเห็นแก่ของถูกนะศึกษาก่อนสะสมแล้วทุกวันเนี้ยปัญหาของพระวัดกลางคืออะไรไอคนที่ขายเก๊มันก็การันตีรับประกันนู่นนี่นั่นซะมากมายเออแล้วก็เอามาส่งงานประกวดพอส่งงานประกวดก็คือนะพอเวลาตีเก๊ก็เกิดทะเลาะกันหลายรอบไม่ต้องให้มีอะไรมากมายหรอกครับสมเด็จวัดกลางเนี่ยถ้าคุณได้เห็นแท้ไม่ต้องไปเถียงกับใครเขาเรียกว่าสมเด็จวัดกลางนะคนไม่มีไม่รู้หรอกอันนี้เป็นคำพูดตั้งแต่เขาเล่นวัดกลางกันมาว่าพระสมเด็จของวัดกลางคลองข่อยเนี่ยคนไม่เคยเห็นไม่เคยส่องไม่รู้หรอกถ้าได้เคยเห็นได้เคยส่องนะจะเข้าใจซึ่งบันทึกของวัดกลางน่ะมีตั้งแต่ในหนังสือได้ไหมเนี่ยสมเด็จพระพุทธจารย์โต
จากไทย ตุ้มตับ ข่าว
นี่เรียกว่ากุปิลันวัดระฆังแล้วก็มีอะไรเก้าสมเด็จวัดกลางคลองข่อยนี่เห็นไหมปกิณกะลงพระพุทธยืนวัดกลางคลองข่อยลายแทงพระสมเด็จโพธารามราชบุรีแม้กระทั่งเจ้าคุณเที่ยงธรรมพระสมเด็จก็ได้บอกว่าพระผงเนี่ยวัดเกตชัยโยอ่างทองวัดกลางคลองข่อยราชบุรีแม้กระทั่งภาพวาดในวัดอินก็ยังมีนะลายแทงพระสมเด็จคืออยู่ในพระยืนวัดกลางคลองข่อยแต่ไอ้แท้มันหมดไปชุดแรกก่อนแล้วผมจะบอกให้พระสมเด็จวัดกลางชุดแรกไปขายเป็นวัดระฆังหมดแล้วครับอย่างที่พี่ระยะพูดอะทำไมสมเด็จวัดกลางตัวจริงมันเหลือน้อยเพราะตอนที่แตกกุครั้งแรกอะได้ถูกเอาไปขายไปวัดระฆังหมดแล้วมีคนก็บอกว่าบางคนน่ะอยากได้พระช่างไปซ่อมสมเด็จไปบูรณะองค์พระยืนน่ะบอกว่าอยากได้สมเด็จวัดกลางบูชารู้ป่าทำยังไงเคาะคานไม้ข้างในอ่ะตกมาให้สององค์พระที่เป็นสีแดงอ่ะเพราะอยู่ในไหซึ่งอย่างที่บอกเวลาวัดกลางอ่ะด้านหลังอ่ะเขาเป็นเขาเป็นพระยืนแล้วมีรูเนี่ยน้ำเข้าอ่าแล้วเวลาพอน้ำเข้าเสร็จพอหน้าร้อนมันก็อบแตกได้เหมือนกระเบื้องเลยเนี่ยวัดกลางแตกนะเหมือนกระเบื้องเลยครับไม่เป็นขุยเลยเป็นเหมือนกระเบื้องเลยแต่ผมเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องราคาจะกี่แสนกี่ล้านกี่บาทมีความสุขกับการได้ทำข้อมูลมีความสุขกับการทำไลฟ์สดให้นักสะสมอะได้รับรู้ข้อมูลจริงๆนะเอาง่ายๆหาแท้ไม่ได้อย่าไปโดนเก๊อ่าแล้วพระสมเด็จวัดกลางมีหลายยุคเนี่ยเอาว่าถ้ามีแท้ๆแล้วได้แบ่งเนี่ยได้เห็นด้วยได้แบ่งด้วยอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้เจอองค์ที่สองอ่าไอ้เก๊ไม่ต้องไปจำเพราะเก๊มีหลายแบบเอายุคแรกกับยุคสองพอแล้วแล้วประเด็นมันคืออะไรรู้ไหมผมพูดเอาจริงนะไอ้ยุคสองอ่ะก็ทะเลาะกันเพราะมันมันเจอพร้อมกันไงมันก็ทะเลาะว่าเฮ้ยพระเนี่ยมันได้มาในในในพร้อมกันเนี่ยทำไมอันนึงอ่ะแพงอันนึงบอกไม่แพงก็คือเหมือนตอนนี้ถ้าคุณเข้าไปวัดไดหอมอ่ะคุณก็จะเจอทั้งพระพ่อแช่มกับพระพ่อเงินพร้อมกันใช่ไหมล่ะ อ่าแล้วแล้วไปตอนนี้จะมีทั้งพระพ่อแช่มและพระพ่อเงินออกมาพร้อมกันเป็นพระพ่อเงินทั้งหมดไหมคือเอาง่ายๆพระสมเด็จวัดกลางเนี่ยคือพระสมเด็จโตยุคแรกแล้วประวัติเนี่ยชัดเจนไม่มีใครเปลี่ยนแปลงได้เพียงแต่ว่าแท้น่ะมันเป็นยังไงคนที่ได้มีของแท้ส่องเข้าใจว่าแท้แล้วเนี่ยยังไงพระวัดกลางเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณอยากจะได้สองแสนพี่นัทจะขายอ่ะไม่ใช่ว่าอยากจะได้สองแสนพี่ทวีจะขายอยากจะได้สองแสนพี่วิราชจะขายเมื่อไหร่เอาอ่านั้นหนึ่งเรื่องก่อนนะประเด็นคือคนที่ได้เห็นแท้เขาไม่สนใจหรอกว่าส่งประกวดจะติดหรือไม่ติดแต่ตอนเนี้ยผมบอกปัญหาให้เลยครับว่าไอ้เก๊ที่มันขายออกไปเนี่ยหรือยุคสองที่ไม่ถูกการชำระเนี่ยผมชำระแน่นอนเร็วๆนี้อ่าผมก็รอให้คนโดนเก๊ไปจนเข็ดอ่ะเวลาเราพูดจะได้ฟังเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นแท้เขาจะเถียงแทนไอ้พระเก๊คือเขาจ่ายตังค์ซื้อไอ้พระเก๊ไปแล้วอ่ะอ่าแล้วเขายังไม่เคยเห็นแท้เขาก็เข้าใจว่าไอ้พระเก๊ที่ที่ไอ้คนขายนะเล่ามาเนี่ยมันแท้แล้วยิ่งเสียตังค์ซื้อไปแล้วอ่ะยิ่งกลับตัวยากก็เอาว่าให้ซื้อกันไปจนเข็ดก่อนแล้วมานั่งฟังชำระง่ายผมเป็นคนรอเวลาได้นี่รอมาห้าปีแต่ผมว่าแบบเนี้ยยุคสองอ่ะไม่ใช่แบงค์อันเนี้ยยังไม่รู้ยุคอันเนี้ยยุคแรกอันเนี้ยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเนื้อพระเนี่ยข้างในอ่ะเป็นปูนเหมือนกับพระปูหินวัดระฆังออกมาพร้อมกันแต่มันออกมาตอนปีหนึ่งหกไงอ่าแต่ถ้าตอนออกตอนปีเจ็ดกว่าเจอแบบนี้แบบเดียวอันนี้ยุคแรกครับเห็นไหมถ้าวันนี้เราได้มีส่องอ่ะเราก็จะเข้าใจเลยอ้าวนี่ แท้ เก๊เวอร์ชันมวลสารเยอะ เก๊อีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ที่เห็นคือมันไม่มีความเก่าอะครับไม่ใช่สูตรสมเด็จโตพระแท้เขามีชีวิตสมส่วนนะแขนซุ้มขาเกมจะกระโดกกระเดกไม่สมส่วนชื่นชอบรายนี้กดเก้าเก้าเก้าเป็นกำลังใจไว้ให้กันนะวันนี้ลากันไปด้วยนี่ดีกว่ากิ่งพระอุตมะโชว์ไว้ก่อนกิ่งรุ่นแรกกริ่งดำตอกเลขจานและตอกโค้ดวันนี้ต้องกล่าวว่าฝันดีราตรีสวัสดิ์แฟนเพจทุกทุกท่านนะสวัสดีครับ